และโดยสรุปเพื่อให้เห็นภาพรวม แล้วง่ายต่อการประพฤติปฏิบัติ ตามที่พระเจ้าทรงตรัสและทรงนำทำมาก็คือ แค่รู้ลมหายใจ ทุกอย่างในปฏิจจสุปาโทสายเกิดสายดับรวมอยู่ที่อานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ คิดอะไรขึ้นมารีบละรีบทิ้ง เป็นการฝึกอุปนิสัยในการละความเพลิน การละความเพลินคือการละชาติคือการละภพสองสิ่งเนี้ยนักปฏิบัติไม่ค่อยทราบกันว่าสองสังโยชน์ตัวนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่ผู้เจ้ายุบจากห้าสังโยชน์มาเหลือสองสังโยชน์สำคัญมาก นะ อาจารย์สั่งสมมาเนี่ยนะข้อมูลมาเนี่ยมาเห็นตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อพวกเรามากเลยและเป็นสิ่งที่อาจารย์เองก็ไม่เคยรู้มาก่อนและเชื่อว่านักปฏิบัติทั้งหลายก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่า รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาถูกย่อมาเหลือสองคือ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิและภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ นี่เป็นความง่าย และ และเข้าใจง่าย ว่าคิดขึ้นมา มันจะโยงไปสู่พระสูตรที่พระเจ้าบอกบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดคุณกำลังคิดเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เรากำลังคิดเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยให้รู้เลยว่าตรงนั้นวิญญาณ หลุดออกจากกายแล้วไปตั้งอยู่ในธาตุนั้นแล้ว เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วเนี่ย การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีภพใหม่เกิดขึ้นแล้วนะ และนี่คือเอาไปใช้ตอนจะตายนะ เวลาโยมจะตายปุ๊บเนี่ย นะมันก็เหมือนเดิมแหละจิตมันก็จะเกิดดับเกิดดับเกิดดับเนี่ย และถ้าคุมตรงนี้ไม่ได้นั่นคือที่เกิดของเราอัตภาพใหม่ของเรา อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี